สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับ
ป้อมโชว์
และตวงชิมนะคะ ในครัวของร้านเชฟป้อมคิทเช่นนะคะ อยู่ที่เจริญนครระหว่างซอย ห้าสิบเจ็ด ถึง ห้าสิบเก้า ไม่รู้ร้านใครแหละ แต่ว่าเชฟไม่เคยจำได้ มาดามจำได้เองนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้มีเมนูฮอตฮิตมาฝากกันอีกแล้ว เมนู
ปลานึ่งซีอิ๊ว
yes แต่ว่าเชฟครับ วันนี้มาดามตวงไม่ได้มามือเปล่าครับ แล้วก็เอา King's stella Hand Sanitizer มาให้เชฟด้วย อันนี้จะเป็นสเปรย์หอมเพื่อจะฉีดทำความสะอาดมือนะคะ เราก็สามารถจะปรับอากาศได้ มีสี่กลิ่น อันนี้กลิ่นพีช แตงโม องุ่น แล้วก็ส้มยูสึ เชฟลองก่อน
ใครทำใครทำโลโก้น่ารักจัง
อันนี้มันเป็นคาเคาคาเคานี่เป็นลายเส้นของ
อืม
เกาหลี แต่ว่าแบบทั้งหมดเนี่ยยายวินนี่ทำยายวินนี่ลูกสาวมาดามเองนี่เชฟลองกินเด็กพี่ชี่
ว้าว จริง
เด็กชอบ หอมไหม คือ ผู้หญิงผู้หญิงเด็กๆเขาก็ชอบแบบกินผลไม้หอมๆ ทำความสะอาดมือแล้วก็ฉีดเป็นปรับอากาศได้ค่ะ
หอมหอม ดูแล้วสะอาด
สะอาดไม่เหนียวมือไม่เหนอะหนะ
ไม่เหนียวมือไม่เหนียวมือ
King's stella Hand Sanitizer ค่ะ
Hand sanitizer อืมโอเคเราจะมาทำน้ำซีอิ๊วก่อน
Cacao Friend น้ำซีอิ๊วประกอบด้วย
อ่า
น้ำมันหอย น้ำซีอิ๊วขาว
ทำยังไงซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวนี่มีสารสกัดจากงาดำ แล้วก็ใช้เกลือฮิมาลายัน pink salt ในการหมักตัวถั่วเหลือง อันนี้เป็นซอสปรุงรสนะคะ เรียกว่าซอสถั่วเหลืองปรุงรส ไม่มีผงชูรส ไม่มีสารกันบูด ทั้งสามตัวไม่มีสารกันบูดค่ะเป็นคีโต
โอเค เราจะ
น้ำมันหอย
น้ำมันหอยแล้วทำซอสกัน เดี๋ยวปลาเราให้ไปให้ให้เขาไปตกอยู่สี่ช้อน
ซีอิ๊วขาว
สี่ช้อน
ซีอิ๊วขาว ถ้าเราใช้แบบ ซีอิ๊วขาวแบบที่ไม่มีความหอมเนี่ย รสชาติของปลานึ่งซีอิ๊วเราจะเป็นไง
ไม่ได้เรื่อง
ไม่ได้เรื่อง
ไม่ได้เรื่อง นี่อร่อยอยู่ที่ตัวนี้
ซอสปรุงรส
อย่างละสี่อย่างละสี่อันนี้อย่าลืมนะ
ความหอม อันนี้คือ
น้ำปลาช้อนหนึ่งเพื่อให้ก็หอม
ใส่น้ำปลาด้วยน้ำตาล
เออ สองช้อน
สองช้อน แล้วใส่น้ำลงไปเท่าไหร่คะ
ขวดเนี้ยขวดเนี้ย
ขวดนี้หมดเลยเหรอ
ครึ่งขวด
ครึ่งขวด
นี่ ต้องน้ำนี่ถึงอร่อย
น้ำสิง เชฟจะเอาหอมแดงกับหอมใหญ่ เอาไปเจียวเพื่อให้น้ำมันมันมีความหอมเหรอคะ
ให้เดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
เดี๋ยวดูไม่อยากบอก อ๋อ เชฟกำลังทอดน้ำมันหอมเจียว ตอนนี้คือได้น้ำมันหอมเจียว ใส่ตัวซอสที่เราปรุงเอาไว้นะคะ ลงกลับไปต้มด้วยกันใส่ผักชีด้วยปลามาแล้ว
ปลาตกมาใหม่ใช่ไหมโอเค
ตกมาใหม่ ความสดของปลา ตาใสกิ๊ก ใสกิ๊ก
สายเมีย
ใสเมีย
อ่า
ใสกิ๊กไม่ได้
ไม่ได้เดี๋ยวโดนตี
โอเค ตาใสเมีย
โอเค
เชฟบอก
การนึ่งปลาเนี่ยแค่นี้ไม่ต้องใส่อะไรลงไป
ไม่ต้องเขาเกลือไม่ต้องอะไร
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องใส่ต้นหอมอะไรดับคาวเพราะเราต้องการกินกลิ่นของเขา หอมคาว
แล้ว ทำไมเชฟต้องเอาตะเกียบรองอ่ะ
ความร้อนความร้อนมันจะพุ่งกว่านี้เอาหนักไปได้เลย
น้ำ คือความร้อนมันจะได้ทะลุทะลวงไปทางด้านอีกด้านข้างล่างของปลา เอาไปนึ่ง น้ำที่เราเคี่ยวเอาไว้
ใช่
เราก็จะมากรองเอาเศษของ หอมเจียวแล้วก็ผักชีออก เชฟกำลังทำอะไรคะ
ซีอิ๊วดำครับเพิ่มสีสัน
เพิ่มสีสันด้วยใส่ซีอิ๊วดำ ดำเค็ม
ดำหวานก็ได้ดำเค็มก็แล้วแต่
ดำหวานก็ได้ดำเค็มก็ได้ ตอนนี้ซอสได้แล้ว แล้วก็ตัวปลากำลังนึ่งอยู่ อืม
หอมไหม
รสชาติเนี่ยเค็มหวาน
เอ่อมันอยู่ที่ตัวซอสแม่
ซอสแม่
ตัวนี้ เนี่ยซอสปรุงรสอ่าซีอิ๊วขาวนี่ให้ความหอม
คือซอสปรุงรส แล้วก็น้ำมันหอยรสชาติ
อ่าน้ำมันหอยใช่แล้วก็
กลมกล่อมมากๆเลยอ่ะ
ให้มีความคาวคือน้ำปลา
มีน้ำปลาเพิ่มความคาว
ครับแล้วก็ไอ้พวกหอมเนี่ยมันจะทำให้หอมถ้าจะให้อร่อยที่สุดก็ต้องใส่น้ำ
ใส่น้ำเพิ่มลงไปอีกหน่อย
น้ำ
ก็ทำไม่ยากนะคะ เพียงแค่มีซอสเซ็ตคู่ครัวของ Madame Tuang นะคะ สามารถที่จะหาซื้อได้ค่ะ ที่วิลล่าซูเปอร์มาร์เก็ตสิบสาขา หรือว่าซื้อทางออนไลน์ก็ได้ค่ะ
เออ
ไลน์ แอด แอด Madame Tuang นะคะ หรือว่าทาง
ซอสพุ่มพวงดวงตวง
Shopee ซอส Madame Tuang ไม่เกี่ยวกับพุ่มพวง หรือว่า ไลน์ แอด แอด Madame Tuang หรือว่า Shopee กับโรบินฮูดสามารถที่จะค้นหาชื่อร้าน Rosemary by Madame Tuang ค่ะ ที่ขึ้นไว้ตรงนี้แหละ เซตละ สองร้อยหกสิบเก้า บาท แล้วก็มีฝากขายอยู่ที่ร้านเชฟป้อมคิทเช่นสาขาเจริญนคร ถ้ามาที่นี่มาชิมอาหารก็หิ้วติดไม้ติดมือกลับไปฝากคนที่บ้านด้วยรับรอง เป็นของขวัญที่มีมูลค่าและมีคุณภาพพรีเมียมค่ะ อันนี้นะคะเชฟบอกว่าจะเป็นสูตรที่เชฟชอบแล้วก็ทำกินเองที่บ้าน ก็เลยใส่พริกขี้หนู
ด้วย
ด้วย ให้ไอ้เจ้าปลานึ่งซีอิ๊วมีความเผ็ดมากขึ้น
อะไรที่มันเผ็ดเผ็ด
ตอนนี้นะคะเชฟก็จะเตรียมน้ำมันหมู ซึ่งเชฟจะเอาไปอุ่นให้ร้อน แล้วก็เชฟใส่ พริกขี้หนูลงไป ปลานึ่งมาแล้ว เชฟใส่ขิง แล้วก็น้ำมันราดเลยเหรอเชฟ
ใช่ เทน้ำมันออกดิ
เทน้ำมันออกหน่อย เชฟจะเอาตัวซอสที่ปรุงเอาไว้แล้วเนี่ย เอาไปอุ่นให้ร้อนก่อน แล้วก็เอาซอสราด โอ้ยน่ากินมาก
สมัยก่อน เขาจะใช้ต้นหอมราดน้ำมันแต่สมัยนี้กินสดอร่อยกว่า
อ๋อ ผักชีอีกนิดนึง
อันนี้ถ้าเราใช้ปลากระพงขาวเนี่ยทำแล้วเนี่ยต้องทานเลยนะเก็บไว้ไม่ได้
ใช่
นะแล้วปลาอีกอันหนึ่งที่ที่น่าทำก็คือปลานิล
ปลานิล
แต่ต้องปลานิลเป็น
ต้องปลาปลาว่ายน้ำ
ปลาว่ายน้ำปลานิลถ้าเกิดว่าเวลาเขาเสียชีวิตแล้วเนี่ยกลิ่นโคลนมันจะออก
กินโคน แล้วปลาทับทิมได้ไหม
ได้
ปลาหิมะได้
ไปมาดี
อร่อย
อร่อยไปมาเนี่ยโอเคเย็นหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่ปลากระพงเนี่ยกับปลานิลเนี่ยนึ่งเสร็จแล้วต้องกินเลย
ต้องกินเลยอ่ะ
ไม่งั้นเนื้อเขาจะคนละเรื่อง
เชฟครับ
ครับ
อันนี้เนี่ยมาพร้อมกับก๋วยเตี๋ยวทอด
สมัยแรกๆเนี่ยเขาจะกินก๋วยเตี๋ยวลวกกันใส่กระเทียมคนใช่ไหมฮะ
อ๋อ
แล้วตอนหลังก็มีคนมาผัด ใช่ไหมฮะพอผัดเสร็จแล้วพอดีเขาใส่น้ำมันเยอะไปหน่อยก็เลยกรอบ
มันก็เลยเป็นก๋วยเตี๋ยวทอด
อ่าแล้วก็กินแล้วมันก็อร่อยกว่า
โอเค
อย่าน้ำลายไหลโอ้ย
น่ากินมากเลยอ่ะ
น้ำลายไหลกันอยู่ได้สงสารช่างภาพ เอือกเอือกได้ยินมานี่เนี่ยมาดาม
เขายังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ย ถ่ายเชฟอะ นี่
อย่าลืมนะครับต้องทานเลยนะครับ
แล้วก็เอาเอาน้ำเอาน้ำซีอิ๊วราดบน ปลาแล้วก็ราดบนเส้นด้วย
อืม โอมามยัง
เชฟมันอร่อยมากเลย รสชาติมันกลมกล่อมมากๆอร่อยมากอ่ะ คือ เนื้อปลานี่นะ ปลากระพงสด ละเอียดนุ่มละมุนลิ้น
ต้องต้องเป็นๆนะว่ายน้ำมา อร่อย
สุดยอด ถ้าเชฟ
เอ๊ะ
เชฟจะให้มาดามเหรอ
เอาไหม
เอา ขอบคุณครับ น้ำมันหอมเจียวเนี่ยถ้าเชฟไม่เอามาทำให้ดูนะก็จะไม่รู้หรอกว่ามีตัวน้ำมันหอมเจียวด้วย แต่ว่า มันมีความเรียกว่าซ่อนอะไรอยู่ในนั้น
ตับ
ขอบคุณครับ ชอบกินตับอะตับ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 
ที่บ้านนี่ตับเหี่ยวแล้ว
ตับเหี่ยวแล้ว
กระเพาะปลาสด ไม่ผมอยาก ยั่ว
ยั่วอะไร
ยั่วคนแถวเนี้ยถ่ายไป ท้องร้องมาถึงนี่ตายแล้ว
เขาบอกว่าปิดปิดได้แล้วเขาจะได้ลองกินมั่ง
โอ้ยอร่อยจริงๆเลย อืม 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 ใหญ่ฉากันนะ
แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน
ป้อมโชว์
และตวงชิมนะคะขอฝากเมนูนี้เลยปลากระพงนึ่งซีอิ๊วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
นี่นะถ้า
subscribe กดกระดิ่ง
ถ้าเป็นปลากระพงทอดน้ำปลาตัวนี้จะอร่อยมากกรอบมัน
ให้มาดามตวงด้วย
พอพอพอยั่วก็พอแล้วไปไปไปบาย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 เดี๋ยวจะเฟี้ยงมาด้วยกล้องนะ
บ๊ายบาย